กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบอร์ทุกท่านเด้อพ่อกับซ่องนัดตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือหูหมูเนาะพี่น้องเนาะหูหมูเฮากับมักเรียบร้อยเฮากำลังสิย่างเนาะพี่น้องเนาะและอันนี้คือไส้อ่อนหมูพี่น้อง ไส้อ่อนหมูอาหารแรงพี่น้องมักเรียบร้อยพี่น้อง สบายดีพี่น้องไอคิวเป็นยังเด้ไอคิวเด้ ตอนนี้เฮากำลังสิย่างไส้อ่อนพี่น้องไส้อ่อนหมู ย่างไส้อ่อนหมูพี่น้องอาหารแรงเนาะ ไอคิวบ่สบายพี่น้อง เจ็บคอคอขึ้น คออดิดานเนาะ มีไข่ในจักหน่อยก็เลยเท้าเพิ่นก็เลยแบบ หายบ่ค่อยอยู่ดีพี่น้องงอแง สิย่างทีละอย่าง แหมแหม เฮาสิย่างเป็นไส้อ่อนก่อนเนาะ จังสิย่างหน้ากากหมูหรือว่าหูหมูน้ำลังพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย ฝนตกครึ้มฝนเนาะ ฝนตกครึ้มฝนบรรยากาศนะคือเก่าพี่น้องอันนี้ก็งวนบักใหญ่สิมาอีกแล้วพี่น้อง งวนบักใหญ่สิมาแล้ว <laughs> งวนบักใหญ่สิมาอีกแล้วฝนก็ได้พายุเข้าอัน นี้เขาเจ้าว่าพายุเข้าฮอดวันที่23เนาะ วันที่23ฝนจังสิ เบิดว่าซั่น เบิ่งไปพี่น้องเอ้ยเขาก็ตอนนี้กำลังยิงแขวถ้าพอกำลังยิงแขวเลยยิงแขวก็คือแบบว่าเขามันแก่แล้วมันกำลังสิออกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าฝนนั่นเขาออกตามมันที่ว่าฤดูเนาะ ถ้าว่าเขาออกตอนที่ว่าฝนลิ่นๆหรือว่าพายุเข้า เกสรมันเข้าฝนล่างออกไปเขาอาจสิแบบ ออกมาแบบได้บ่งามพี่น้องมันสิรีบสิรีบพุ่นนะพี่น้อง สิบ่ดีเนาะสิเป็นพักพาวเบิดพุ่นนะ แต่ปีนี้ก็สิเข้าออกซ่าเนี่ยจักหน่อยก็สิได้เกี่ยวน้ำลังหมูจักหน่อยพี่น้องสิแล้วน้ำลังเพื่อนบ้านไปจัก <laughs> พอดำก็ดำแล้วน้ำลังหมูเนาะ ถ่านใส่หน่อยได้ป่อน อ้ายลืม คาตะเว้าแล้วก็เพิ่น เอาอันนี้ใส่เพื่อแบบบ่ให้แหมเกินพี่น้อง ถ้าหาปรุงใส่เตาเลยไฟมันสิห่อนแห้งเนาะ ยังบ่สุกเลยพี่น้อง รอเบิ่งตอนแหมๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องตอนนี้เฮากะสิย่างหูหมูเนาะพี่น้องเนาะ หูหมูหรือว่าหน้ากากหมู ใส่กันเลย เป็นแม่ครัวคู่มื้ออะไรพี่น้อง <laughs> บ่ว่าแต่มื้อนี้ดอก ถ่านหลายไปเฮาก็เลยคีบถ่านออกเนาะ ห่อนเกิน ไฟห่อนเกินพี่น้อง เหื่อไหลเลยตอนนี้ มันจะสวดเลย นี่ก็เริ่มแล้ว ไฟยังไม่ว่างเลยจ้า อาคิวสิกินตอนนี้บ่ จักหน่อย จักหน่อย
พริกยังดุหลาย
พริกค่ะ กำลังแดง
เอาอันนี้งมไว้ แหละมันจัง
อืม
มันจังสูง
ได้เห็ดของมือก็มีความสุขกับการเห็ดกินพี่น้องเอ้ย การเห็ดอยู่เห็ดกินก็ เห็นแม่ยายจืนกินข้าวลายแห่งดีใจพี่น้อง เห็นแม่ยายจืนดีขึ้นก็ดีใจขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้แม่ยายจืนเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าหูหมูนี่แม่ยายจืนบ่ได้กินดอกอันนี้มันมันแห้ง
แม่น
สิตำแตงให้เพิ่นแน่ ให้กินอันนี้เล็กน้อยบ่ให้กินหลาย เพราะว่าในนี่ของเพิ่นมักพี่น้องคันบ่ให้กินเลยก็ กระบะเพิ่นใส่กินละเล็กละน้อย ดีกว่าให้เพิ่นเบิ่งลูกเต้ากินเนาะกระบะสงสารเพิ่น มีอัน แม่ป้าเนาะเพิ่น หวังดีหั่นแหละ เพิ่นโทรมาบอกเฮาทางส่วนตัวเลย เพิ่นว่าอันเป็นโรคไตนะเพิ่นเป็นระยะที่สี่แล้ว เพิ่นเป็นระยะที่สี่แล้วและเพิ่นนั้น เลยโทรมาบอกเฮาเพราะว่าเพิ่นกินนะเพิ่นเศร้าเพิ่นหาย แต่ว่าแม่ยายจื้อนะเป็นนั่นโรคไตระยะที่สาม เพิ่นว่าให้กินนั่นต้นงิ้วหรือว่าต้นนุ่นนุ่นที่เฮาเอามาตำนี่แหละที่เฮาเอามา เฮ็ดอันนุ่นนั่นแหละ
อืม
แถวเฮือนเฮานี่นุ่น แต่ว่าต้องให้ต้นนุ่นเป็นน้ำ
โอ
เป็น้น้ำเท่านั้นน่ะสิเป็นหากยา
อื
แล้วก็เอาอันเปลือกมันมาเส
ม บ่แม่นต้นงิ้วเมืองเว้ย
เออมานั่น บ่ อันแล้วก็เอาอันเปลือกน่ะมาตากแห้งแห้งให้มันแห้งให้มันอันนั้นก่อนตากแดดซะก่อนให้มันแห้ง
อืม
แล้วก็มาต้มกินแทนน้ำ
โอ
เพิ่นเศร้าเพิ่นว่าไผบ่เชื่อก็บ่ว่าเนาะแต่เฮาก็สิลองเบิ่งอยู่เพิ่นหวังดีเลยเพิ่นจังบอกเนาะ
้ แม่น
ตอนนี้ยังหาอยู่ <laughs> หาต้นเงี้ยวเป็นน้ำ
แม่น
ว้าวคือควันแท้ตกใจเบิดคิดว่าไหม้ไปแล้ว ข้าแต่ว่า ถ้าสิแท้อะไรแบบมันๆนะพี่น้อง โอ้กำลังเริ่มแดงเลย
อ่าแล้วแหละกันใส่มันสิแหมไว้
เออคิดว่าน้องคำบอกแต่เฮาได้นั่นแล้วมันไหมไปแล้ว ว้าวอุ้ยกำลังเลยจ้า รอแป๊บหนึ่งข่าวไอคิว
คิวกะไหเฮาก็ฮอกอยู่ไอคิวกะ
ให้ซุกกับคักบ่ได้บ่แฮมก็บ่ได้ได้นี่
คิวกะหิวข้าวบ่ได้กินข้าวแต่สองมื้อแล้วจ้ะแต่เมื่อวาน
ไอคิวก็บ่สบายตามภาษาเด็กน้อยเนาะ
ปากพงปากเปื่อยเบิดแถวเพดาน
หน่อยหนึ่งก็ติด อาเนยคือการพวกอาเนยพวกกันแก้มบุ๋มผ่านมาเบิดแหละ
ปากโพงลายได้นี่เต็งก็บ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้ขาวเป็นเม็ดเป็นเม็ดสิคือเม็ดข้าวสาร
นั่นแล้วจังเจ็บปากเจ็บหยังกินนมจนบ่ได้แม่นบ่
แม่นกินนมก็บ่ได้
โอ้ยไปตากระบาบไอคิว เริ่มแล้วพี่น้อง
อืม
กำลังเริ่มแดงพี่น้อง ตอนนี้ก็แดงจมคมพี่น้องจ๋า อุ้ยน่ากินอะไรป่ะนี่ แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อจ้าตอนนี้ก็เฮาก็สิมาพริกปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ที่เฮาย่างไว้นี่แหละ ทั้งย่างทั้งปิ้ง <laughs> จะเป็นผัก พี่บ้าเห็ดกินบ่นี่ เนยเอ้ยแตงกวายืนขึ้นมาให้สาวนี่เด้อเนย พี่น้องแดงจมคม กำลังน่ากินเลย อันเนย อันเนยขึ้นมาหาบอ
ไข่ตุ้ม
มึงดูซับปิ้งยังนี่
อันนี้บังดูอันนี้บังดู
ไข่ต้ม
อยากไข่ต้มอีกเลย โอ้ยอยากไข่ต้มถ้าบ่อยากไข่ต้มคือสิขึ้นมานี่ เอามาต้มอยู่เอ้ยไข่ต้มแล้วแล้วก็มีนะนี่ล้างตู้นี่ เดี๋ยวเช้าหายแป๊บหนึ่ง
บ้าจะไปตากินท่าพี่น้อง
เลี้ยงอ่อยๆเลย
สวัสดีปะลุง
อุ้ยบ่เห็นซ้ำยับเข้ามายับเข้ามาอีกยับเข้ามาอีก สบายดีป่ะลุงงามๆไหม
สวัสดีปะลุง
พากระตื่นนอนบอกปะลุงนะแม่
นี่มาโซ่มาโซ่นำกันมามาโซ่นำกันมา
ตะไคร้
ยิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่งมายิ้มหวานให้ปลาลุงเบิ่งมา อุ้ย
ป้า
น่ากินจังเลย
แม่ไป
อันนี้จะกินไข่
พอแล้วแม่ไปนะเออน้องนาดอันป้านี่แม่ใหญ่บอกให้ปิ้งให้นี่
ปลายัง
นี่พี่น้องแม่จืดบอกว่าปิ้งให้แม่แน่ไปตาสีแซ่บเพิ่นว่า
โอเคเดี๋ยวจะปิ้งให้
โฮ้ยโฮ้ย
ปิ้งอันนี้แล้วก่อน ปิ้งทีละอย่างละอย่าง อันนี้ก็มาต้มเขาลูกไว้ไปทางใดเลยไฟสิไหม้หมอเลยนี่ ไม่กระด้ามคนให้นั่งเลย นี่ไปตาบ่อยากให้กิน
เป็นขี้หลายๆเคยกินแซ่บเลย
ยอมหับอยู่ดอกว่าตัวเองขี้หลายแต่เห็ดกินแซ่บก็พอแล้ว นะพี่น้องเห็ดกินแซ่บก็พอแล้วเนาะ
อะไรมันลอยน้ำมาเฮ้ย
ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาเห็ดเอง
อากาศมันเย็นมันจะคือพาลูกออกไปนอก เฮ้ยเอาลูกมาลงเสียแค่นี้
ใส่อันนี้ก็ หลายเดือนก็บ่ได้กินพี่น้อง นานๆทีหนึ่งเนาะ บ่ได้ตลอดพี่น้องเอ้ย นานๆทีหนึ่งเพราะว่าถ้าพ่อถ้าแม่เพิ่น อยากกินนะพี่น้อง โดนๆซื้อให้เพิ่นกินเทื่อหนึ่ง อันคือน้องนัดนี่ว่าแบบว่าน้ำหนักแค่44โลครึ่ง44โลครึ่งเนาะพี่น้องเนาะสั่งเมื่อวาน ขนาดว่าตอนนั้นอยากอ้วนนะอยากอ้วนบำรุงมาเรื่อยๆสุดท้ายน้ำหนักแห่งลดพี่น้องเอ้ยเศร้าเอาเป็นธรรมชาติดีกว่าอยากอ้วนก็อ้วนบ่อยากอ้วนแล้วก็อย่าเนาะ ตั้งบ่อ้วนพี่น้องเฮาสงสัยได้แนวพ่อใหญ่จ่อยเห็นบ่พ่อใหญ่จ่อยนะ ถึงสิกินสิหยังก็ตามแต่เราแข็งแรงจ่อยแต่เราแข็งแรงเราบ่ค่อยจะเป็นหยังไปหันไปนี่สบาย บ่อ้วนพี่น้องเอ้ย คนอยากอ้วนแห่งจ่อยแต่คนบ่อยากอ้วนแห้งอ้วนขึ้น อันนี้คือหมอน้องคำเพิ่นต้มข้าวให้ไอคิวเนาะ อันนี้คือจี้พริกพริกดิบพี่น้อง พริกดิบสิเฮ็ดแจ่ว จังได้ก็ต้องขอบพระคุณ FC เด้อที่แนะนำสิ่งดีๆให้เนาะคือว่าเป็นโรคไตคือมีใหญ่เจนกับเพิ่นแนะนำนั่นแนะนำนี่เนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆที่ว่าหักแพงลูกสาวแม่ใหญ่จืดแล้วก็ครอบครัวแม่ใหญ่จืดเด้อ ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เจริญรุ่งเรือง ค้าขายหยังก็ขอให้เจริญถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้อง เฮงๆรวยๆกันทุกคน น้องนัดน่ะบ่ขอหลายพี่น้องเอ้ย แค่ว่าได้อยู่กับครอบครัวได้ดูแลคนที่เฮาหักคือพ่อคือแม่ ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอะหยังเล็กๆน้อยๆให้เพิ่น ซ้ำที่ว่าลูกคนหนึ่งเฮ็ดได้เลยเนาะพี่น้องเนาะจำนี้เฮาก็ ภูมิใจแล้วเฮาบ่ขอให้ผู้ใดที่ว่า มาย่องเฮานั่นนั่นนี่ดอกใครอยากมองเฮาได้ก็มองเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่สนใจดอก ขอแต่ว่าเฮาทำหน้าที่ลูกที่ดีสำหรับเฮานะแต่สำหรับคนอื่นน่ะเฮาบ่ฮู้แค่นี้ก็ภูมิใจหลายแล้วพี่น้องเอ้ยแค่ เห็นแม่ตัวเองเนาะลูกได้ไปเป็นดีขึ้นแน่เล็กน้อย ก็แค่นี้ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจหลายเนาะ ขอบพระคุณอาลีผู้ที่หวังดีเนาะ บ่ขออิหยังมากมายความหักเอาจากพ่อแม่กับพ่อพี่น้อง เอาจากพ่อแม่เนาะเอาจากคนที่แบบหวังดีกับเฮาแค่นี้ก็ พอใจหลายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ขอกับไผอีกมากมาย เพราะ อาบน้ำแล้วบ่ ถ้าพ่อเพิ่นนั้นไปนาเลี้ยงงัวมาไม่เมื่อยพี่น้อง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินฐาน เริ่มแล้ว เอาจานมาให้หน่อย ขึ้นมาปุ๊บใส่ปั๊บ
ใส่ได้เลย
ใส่เลยเลยวันพอไอคิวอ่ะโอ้ยใส่ในเห็นว่ากะ
ไม่ว่า ใส่ได้เลยไม่ว่าใส่ได้เลย
ใส่ได้เลย
ไม่ว่าใส่
โอ้อาจารย์เล็กจานเล็กบ่เอาอันนี้มันเป็นยางมันห่อนบ่ได้บ่ได้ เออนี่แหละ
ถ้วยนี่
ถ้วย
เอาเลยจานเนาะ
ถ้วยถ้วยเออถ้วยกับถ้วยอันประเทศไทยเรียกหยังกะละมังเออกะละมังหน่อยก็ว่าไปพี่น้องเรียกว่าซ้ำ
แม่นบ่ ถ้วยใหญ่
เรียกว่าซ้ำเนาะเออเพิ่นเรียกว่าซ้ำ
บ้านเฮาเอิ้นว่าถ้วยใหญ่
บ้านเฮาว่าถ้วย
ถ้วยใหญ่นี่นะ บ่แม่นถ้วยธรรมดาถ้วยใหญ่
<laughs> ถ้วยใหญ่หรือว่าถ้วยสแตนเลสเออ เอาแบบนี้เลย
ถ้วยเล็ก
สุกแล้วเลยเนาะสามีเนาะ
ชุบแล้ว
ว่าตัวนี้ยังบ่คัก เอาแบบแฮมๆบ่แฮมกับบ่กล้ากินนะ
เอาคือปิ้งคักแต่ว่า
เอาแบบแฮมๆสุกๆกับคักลูกพี่น้อง จนสิกลายเป็นใหม่แล้ว
ปิ้งงามมันนี่นโบใหม่เลย
โอ้ยก็งามกว่าคนปีกนี่แหละวะ
ว่าซาน
<laughs> พูดแล้วก็ไปเว้นแต่ว่าว่าแล้วก็ไปนะพี่น้อง ไปสายเขาครัวคือเก่า เป็นอะไรเบิ่งดู
ว่าแล้วกับพานี้บ่
พอแล้วก็พาวนี้ยันนั่นดูปืนมาดิ โอ้ยบ่ได้เรื่องดอกเอามาสิคอยอาศัยตัวนี้
กูก็เอาเขามานะแซน
เขามาไปเห็นยัง
มือทานเดี๋ยว
นี่ฐานเราออกจนเบิด เอาใส่ใหม่บ่
กินได้เลย ตัวนั้นแหละ
ตัวนี้แหละเนาะ มันจะบอกควันพ่อ
มันคือคาสมองเรา
ขอสีดังๆหน่อยเด้อพี่น้องจากบาทหนึ่ง2 บาท โอเค
ต้มข้าวให้ไอคิวพี่น้อง เอาน้ำข้าว
ไอคิวกินได้อยู่บ่เด้ปากโพงเบิดหั่นว่ะ
กินไม่ได้เอาแต่น้ำข้าวน้ำยางข้าว เป็นเม็ดขึ้นมาเลย
ลำบากพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยเป็น เพิ่นเอิ้นว่าคอดีดานปากโพงปากโพงเนาะปากโพงปากเปื่อย
เหนื่อย
นี่ได้แล้ว
ลูกเป็นพ่อก็เป็นย้ำลูก ไม่ได้นอน
เฮาก็เจ็บคอมาหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเจ็บสวยๆมาเฮากินน้ำร้อนแล้วก็ ดีขึ้นบัดมื้ออื่นมาก็เจ็บอีก แต่ว่าเป็นพี่สั่ง
นั่นพอลูกก็จะขายน้ำลูกเลย
โอ้ยบ่ได้อยู่ได้นอนกลางคืนน่ะไห้เบิดคืน บ่ได้ตื่นแต่พ่อกับแม่เฮาก็ตื่นไปนำเมื่อคืนเนี่ยตื่นนั่นตอน12 โมงเที่ยงคืนเป๊ะเลยพี่น้อง บ่าย3 โมงตี 3เนาะตี 3 โมงกว่ายังบ่ได้นอน นอนบ่หลับตื่นมาเลยนอนบ่หลับลิ้นโทรศัพท์ไปมาแล้วก็บ่หลับตาแจ้ง
ไอคิวไปนอนเทือนในคืนนอนตารางส่วนหัวแรงหาเที่ยงคืนนอนตาราง
บ่
เพราะว่าคุณเทือนหายเลยพอเห็นขอยาแล้วหาย ลงตารางเลยเช้า เพราะคือกินยาเชื่องเฮือนเลย
โอ
ถ้าเพื่อนเลยหายแล้วยาก็เอากินยา
้ ไอคิวจนย่านกดยาเลย <laughs> กินอยู่ตลอดแต่บ่เศร้า พาไปหาหมอกับเมื่อยแต่พาไปเลยพี่น้อง ดีแต่ว่าบ่ได้นอนเนาะบ่ได้นอนบ่นั้น
มวยพาไป
เฮือนหมอ
เบิดเงินไป
ไปแถวหนึ่งอะแถวละ1,000 บาท 1,000 บาทละ3-4 แสน โหตอนนี้
บึ้งปฏิสารกันอีก
ใกล้แล้วเด้อพี่น้อง
พูดแล้ว
โอ้ยพี่น้องผู้ป้าโธ่กำลังเลืองอ่อยๆเลย ห้องอาหารแรงก็เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตำมักแตงนะ2 ถ้วยเพราะว่าถ้วยหนึ่งก็เป็นนั่นจานหนึ่งก็เป็นของสุภาพกินเนาะจานหนึ่งของทาแม่พี่น้อง แจวแล้วก็อันนี้เป็นหน้ากากหมูหรือว่าหูหมูเนาะรวมๆกันเลยอันนี้เป็นไส้อ่อนพี่น้องเด้อกินข้าวแรงนำกันพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี